ค่ะพบกับพี่ต้นอีกแล้วนะคะวันนี้พี่ต้นมากับรถสีแดงนำโชคเลยนะคะและที่สำคัญเลยอยากจะให้ลูกค้ามาดูที่ทะเบียนรถสำหรับสายมูเตลู นะคะจะชอบเลยทะเบียนนี้นะคะ เป็นเลขทำมาค้าขึ้นเลยทำงานประจำก็ดีค้าขายก็ดีนะคะ ตัวนี้เป็น Vios ปี สองพันสิบหก นะคะเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย เป็นเกียร์ออโต้นะคะราคาตัวนี้อยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะในรถคันนี้ในเรื่องของแอร์นี่ไม่ต้องห่วงเลยเย็นเจี๊ยบเลยนะคะแล้วก็ในเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยเดี๋ยวจะพาลูกค้าเข้ามาดูว่ามีอะไรบ้างนะคะ อ่าตากล้องค่อยๆมาเลยกระจกมองข้างนี่ก็มีไฟเลี้ยวด้วยนะคะมีกันสาดให้นะคะ อ่าเข้าไปข้างในนิดนึงตากล้องช่วยพาเข้าไปข้างในเลยว่าสวยแค่ไหนข้างในเป็นเบาะสีดำนะคะข้อดีของเบาะสีดำคือเวลาคุณขับหรือคุณดูแลจะรักษาง่ายมากเวลาในรถนี่ก็จะนั่งอยู่ในรถนี่ก็จะรู้สึกอบอุ่นเพราะว่ามันเป็นรถสีดำนะคะดูปลอดภัยเลยนะคะ อ่าอันนี้ด้านหน้าแล้วคันนี้มาด้านหลัง อันนี้รถบ้านเดิมๆเลยถ้าลูกค้าซื้อคันนี้ไปชื่อลูกค้าจะเป็นอันดับที่สองในเล่มนะคะ โอเคนี่มาด้านหลังนะคะ ด้านหลังตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น E นะคะสวยมากค่ะคันนี้สีแดงคันนี้นะคะเท่าที่ดูเนี่ยนะคะลูกค้าจะเห็นเลยความกลมกลืนของตัวรถกับไฟ นะคะอ่าค่อยๆมาเลยเห็นความสวยงามของตัวรถ อันนี้เป็นเบาะหนังอยู่แล้วนะคะ อ่าเดี๋ยวพี่ต้นจะบอกเพิ่มเติมนะคะในส่วนคันนี้คือจะมีเบาะหนังให้นะคะ ด้านหลังมีที่วางแก้วน้ำให้ด้วย อ่าเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของความสะดวกสบายแล้วก็อเนกประสงค์นะคะ กันศาสตร์มีมาให้ด้วย อ่า ถ้าใครเครดิตดีเนี่ย ฟรีดาวได้เลยนะคะหรือว่าดาวเก้าบาท นะคะสำหรับลูกค้าที่มีเครดิตดีประวัติดีแต่ไม่มีประวัติก็ซื้อได้เหมือนกันเลยนะคะถ้าลูกค้าท่านใดสนใจในรถคันนี้อยากทราบว่าออปชั่นอะไรที่มีมากับตัวรถ ทักทายพี่ต้นเข้ามาได้เลยนะคะที่เบอร์ อ่า <laughs> เอาเป็นว่าไม่บอกดีกว่าอยากได้ทักเข้ามานะคะหรือติดปัญหาในการจัดไฟแนนซ์ ที่ไหนมาติดขัดอะไรเคยมีประวัติไม่ดีหรือประวัติแบบไหนทักทายพี่ต้นเข้ามาได้เลยนะคะ วันนี้บ๊ายบายก่อนค่ะ